สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงความรู้สึกหลังดูเรื่อง Return to Silent Hill กันนะครับผม ก็รู้สึกว่าภาคนี้จะอ้างอิงมาจากเกมในภาคที่2นั่นเองนะครับผม โดยเรื่องราวนะครับ เรื่องย่อของภาคนี้ก็คือเหมือนอยู่ตัวเอกก็ได้จดหมายลึกลับมานะครับ ก็เหมือนเพื่อให้ไปตามหาแฟนนั่นเอง แฟนที่เขาได้ทิ้งไป จาก Silent Hill นะครับ สุดท้ายก็ต้องให้เป็นเรื่องเป็นราวทำให้เขาต้องกลับไปยัง Silent Hill นั่นเองนะครับ ก็เรื่องย่อ ก่อนกลับมีแค่นี้เองได้จดหมายปุ๊บก็กลับไปเลยนั่นครับผม พูดถึงตัวหนังนะครับ บรรยากาศ ถ้าใครคิดถึงบรรยากาศที่เป็นหมอกเหมือนในเกมที่มันเยอะๆนะครับ ผมว่าอันนี้บรรยากาศทำได้ดีหมอกเยอะมาก แล้วก็ รู้สึกก็จะเป็นเมืองเมืองก็จะเป็น มีการกลับไปกลับมาไปยังแบบเมืองที่เป็นสนิมนะครับ ก็ทำได้ ตื่นเต้นดีทำฉากได้ตื่นเต้นดี ส่วน ผีใช่ไหมครับ พวกผีปีศาจก็ทำได้น่ากลัว แต่ว่า CG ก็ยังอาจจะมีลอยๆกันไปบ้างนะครับ ส่วนตัวผมว่า หนังยัง สำหรับผมนะผมไม่ได้เป็นแฟนเกมขนาดนั้น แต่ว่าก็เคย ดูคลิปบ้าง ดูสปอยมาบ้าง แล้วก็เรื่องราวผ่านๆไปบ้าง แล้วก็ ภาคเก่าๆไปที่เคยดูนะครับ แต่ก็จำภาคเก่าไม่ค่อยได้แล้วนะ ผมว่าค่อนข้างที่แบบ ตัดต่อจะ ไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ในความรู้สึกผม หรือเพราะว่ามันตัดไปตัดมาด้วยความที่ว่าย้ายไปย้ายมาก็ไม่แน่ใจนะ ผมมันไม่ค่อย smooth ดูไม่ค่อยประติดประต่อกับ ไม่ค่อยประติดประต่อกันสักเท่าไหร่ แล้วก็ ตัวละคร บางตัวที่โผล่มาจะค่อนข้างงงงๆนะครับ ในสำหรับผมอาจจะงง ไม่รู้ผมมีพลาดอะไรไปบ้างหรือเปล่านะ แต่ผมดูแล้วผมจะงงๆว่า เอ้ย ตัวนี้เป็นใคร ตัวนี้จะสื่อถึงอะไร ตัวนี้มายังไง อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ จะมีเป็นตัวบ้าง แล้วก็ ส่วนตัวแบบ จบก็ ไม่เท่าไหร่ ผมค่อนข้างที่ตอนดูถึงจบก็ยังค่อนข้างจะประมาณว่าแบบ เอ้า จบแล้วเหรอ จบอย่างนี้เหรอ อะไรอย่างเงี้ย ผมว่าเขาน่าจะในความรู้สึกผมนะ อันนี้ในความรู้สึก ผมว่าถ้าเขาจะให้เราให้เน้นถึงความสัมพันธ์ของ พระนางนะครับ เขาน่าจะปูเรื่องราว ของพระนางให้เราคนดูได้รู้จักแล้วก็อินไปมากกว่านี้ น่าจะดีกว่า แล้วพอจบแบบนั้นมันจะพอเข้าใจได้ แต่พอ มันเหมือนกับ ในความรู้สึกผมคือเหมือนกับ พระเอกติดอยู่คนเดียวครับ เราก็แล้วหนังมันไม่ได้ถ่ายทอดถึงความว่า เอ้ย พระเอก รักนางเอกขนาดนี้เพราะอะไรทำไมมีเรื่องราวยังไงถึงรักกันอะไรเงี้ยทั้งที่ในเรื่องมันมีเรื่องราวให้เล่นเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นลัทธิหรือว่าอะไรที่มันใส่ๆเขามานะครับสุดท้ายคือเขาไม่ได้เล่นอะไรตรงนั้นเยอะมันจะไปเน้นตรงที่ ตัวพระเอกที่ยังคอยติดอยู่วนลูปกับเหมือนกับติดอยู่ภายในใจที่เป็นรู้สึกผิดทำให้เกิดเหตุการณ์ อะไรแบบนี้ขึ้นมานะครับผมก็โดยรวมผมสำหรับผมนะ ผมว่า5เต็ม10ก็พอแล้วครับอันนี้ ไม่ได้เป็นแฟนเกมนะเผื่อทีเป็นแฟนเกมเขาอาจจะเข้าใจได้ลึกซึ้งมากกว่านี้แล้วก็อาจจะได้เยอะกว่านี้ผมมองในมุมที่แบบเราไม่ได้เป็นแฟนเกมขนาดนั้น ก็รู้แค่รู้จักเกมบ้างแล้วก็ภาคก่อนๆบ้างนะครับผมว่า ไม่เท่าไหร่สัก5เต็ม10สำหรับผมนะผม5เต็ม10แล้วก็เพื่อนๆที่ดูไปแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างครับสนุกไม่สนุกยังไงบ้างหรือว่าตรงไหนที่มัน เพิ่มเติมเพื่อเพิ่มอรรถรสได้ก็ฝากแนะนำกันมาก็ได้ครับนี่ผมเดี๋ยวผมจะลองเอาภาค เก่าอย่างภาค แรกที่เขาทำกับภาคที่2ที่เขาเคยทำมาไป ดูใหม่แล้วมาเทียบดูว่า มันสนุกกว่าภาคนี้หรือเปล่าภาคล่าสุดหรือเปล่านะครับ ขอเทียบแบบเป็นแค่ความสนุกนะไม่ได้แบบนู่นนี่นั่นต่อให้เป็น ความสนุกแบบ ในแนวหนังของสยองขวัญหรือว่าอะไรเงี้ยผมเดี๋ยวค่อยไป ลองเทียบดูอีกทีนึง แต่ในความรู้สึกผมนะที่ยังเป็นแบบคอยจำได้ผมว่าภาค เก่าทำได้สนุกกว่านะครับผมก็นี้เป็นความเห็นเล็กๆน้อยๆกับช่องเล็กๆนะครับผมก็เพื่อนๆมียังไงก็ฝากติชมกันได้นะครับหรือว่ามียังไงก็แลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะครับนี่ก็จบกันไปแล้วกับ ความรู้สึกหลังดูเรื่อง Return to Silent Hill นะครับแบบแทบจะไม่ได้สปอยเลยมั้งครับ อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมกันนะครับสวัสดีครับ